สวัสดีค่ะพี่ดาหวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมกลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่ดาหวันติดตามทุกวินาทีค่ะท่านผู้ชมทุกความเคลื่อนไหวเนาะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
ได้ยินว่าเพิ่นฝันค่ะเมื่อคืนแอดกะได้ยินว่าฝันกะบ่อยากพลาดเนาะบ่อยากพลาดทุกความฝันแล้วก็ทุกช็อตที่เพิ่นฝันเนาะ เอฟ ซี ก็เลยมาติดตามคือเก่าได้ยินว่าพี่ดาหวันฝันเห็นเด็กน้อย
แม่น
เป็นจังไดพี่หวันเว้าให้ฟังแหน่
จ้ะ ฝันเมื่อคืนก็ดึกดึกฝนก็ตกแม่นอนหลับแซ่บขนาด ฝันบัดนี้ ในความฝันนั้นบ่รู้ว่าไปไส ไปฮอด ไปเห็นมอไซค์อะค่ะ มอไซค์คันสีดำ ชีวิตจริงนั่นก็อยากได้แรงมอไซค์คันแบบนั้น ในความฝันนั่นไปลักเอาของเพิ่น
โอ้ยอยากได้แห้งจนลักเอาเลย
ไปลักเอาเลย ลักเอาล่ะ
มันมันรุ่นใดล่ะพี่หวันคืออยากได้แห้งแท้รุ่นใหม่เลยบ่
สิว่ารุ่นใหม่บ่แม่น เป็นคล้ายคล้ายรถ อ่า ซุปเปอร์คาร์ไปจั่งซั้นนะ
โอ้ซุปเปอร์คาร์คันใหญ่ๆสูงๆ
แบบคันใหญ่ใหญ่ แม่นแม่น สูงสูงแบบ
อื ม
ละอยากได้อะนะ เป็นคนที่แบบว่าอยากได้รถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ใหญ่ คือมีความมักมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะลากเอาเลย
อ่า
มีคนอยู่บ่
ลักเอาเลย บ่มี มีเด็กน้อยขึ้นรถมานำสามคน
ตอนตอนไปลักนั่นบ่ทันได้มีไผ
บ่มีคนอยู่
แต่ว่าลัก
อยู่ไสก็บ่รู้
ลักนี่ได้ขึ้นขี่มาเลยบ่
ขับมาเลยจ้ะ
เอาเด็กน้อยซ้อนหน้าหรือซ้อนหลังบัดนี้
หน้าคนหนึ่งข้างหลังอีกสอง
ป๊าดโธ่จักเป็นลูกผู้ใดก็บ่รู้
อัดมา บ่รู้จักเลยเด็กน้อยนั่น
ว้ายใส่เสื้อผ้าแนวใดบัดนี้พี่หวัน
ใส่เสื้อผ้าสีขาว
ใส่เสื้อสีขาว
จ้ะ
อื
ใส่เสื้อผ้าสีขาว
มใส่เสื้อสีขาวทั้งสามเลยบ่พี่หวัน
แม่น
เป็นชุดเหมือนสิเด็กน้อยสิไป
ชุดส่ำชุดเด็กน้อยใส่นี่ล่ะ
สวดมนต์สวดมนต์บ่หรือชุดแบบใดแต่ว่าเพียงแต่ว่าเสื้อสีขาวซื่อๆ
จ้ะ เป็นชุดแบบชุดใส่เล่นธรรมดา
อืม
ก็ขึ้นซ้อนมาเราก็ขับไป
ทั้งหน้าผู้หนึ่งทั้งหลังสอง
จ้ะ
โอ้จั่งใดพี่หวันบัดนี้
เราขับไปแล้วเราด้วยด้วยความที่เราขโมยแม่นบ่ เราก็ต้องฟ้าวเร่งเครื่องล่ะย้าน
ค่ะ ย้านแม่นบ่ย้านเขาเห็นแม่นบ่
คนแรกตกลงไป ตกลงไปเขาก็ถูกรถเหยียบ
เด็กน้อยน่ะบ่ตก
แม่น
ตกลงไปจักคนที่แรก
ถูกรถเหยียบ คนเดียว เด็กน้อยคนนั้นถูกรถเหยียบตายบัดนี้
โอ๊ย
เจ้าของก็เฉยเฉยแบบอยากได้มอไซค์แรงก็ฟ้าวหนี
จั่งใดกูก็ต้องเอาให้ได้
ขับรถหนีต่อ มาถึงคนที่สองทีนี้ คนที่สองก็ตกรถอีก
โอ๊ยตายอีก
ก็ตายอีก
ถูกเหยียบบ่พี่หวัน
คนที่สองบ่รู้น่าจะตกรถแล้วก็ตายแบบตกแรงเขาขับแรง
แต่ว่าคนแรก แต่ว่าคนแรกนั่นถูกเหยียบ
ถูกเหยียบพร้อมคนแรก
โอ้แต่คนที่สองนั่นตกซื่อๆตายแต่ว่าบ่ได้ถูกรถเหยียบ
จ้ะ ตาย จ้ะ
แต่ว่าก็รู้เลยว่าตาย
รู้เลยว่าตาย
บาดนี้จั่งใดต่อพี่หวัน
เอ่อ ขับไปเหลืออยู่คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอั่นเหมือนเห็นหมู่แล้วย้าน ย้านแล้วก็แล่นหนีบัดนี้ แล่นหนีก็ไปถูกรถชนอีกตายอีกบัดนี้
คน คนที่สามนี่ย้าน
ตายทั้งสามเลยแม่น
แล่นลงรถมอเตอร์ไซค์
แม่น
ไปถูกรถชน
จ้ะ
ตายอีก
ตายอีก คนที่สามตายอีกตาย
สรุป สรุปว่าเด็กน้อยทั้งสามคนนี่ตกรถตายทั้งเบิด
ตกรถตายทั้งหมดแบบว่าเหมือนย้านเราพาไปไสหม้องใดก็แบบมีความย้านเด็กน้อยน่ะว่าเราขับรถเร็ว
อื ม
ขับที่แบบว่าสิลักรถ
บ่คิดชีวิตเลยล่ะเพราะว่าย้านแรง
บ่คิดชีวิตเจ้าของก็บ่สนใจเด็กน้อยในความฝันขับรถ
เออ
ขับรถหนีอย่างเดียว
เอาตกไปตายแล้วก็แล้ว กูต้องเอารถคันนี้ให้ได้ล่ะ
เออ
โอ
แม่น ขับหนีไป้ฮอดจอด
ค่ะ
เหมือนมันเป็นสี่แยกแล้วเราต้องจอด
ค่ะ
ไปฮอดมีผู้เฒ่า ผู้เฒ่าใส่เสื้อสีขาวตัวดำดำ
ไปไปไป ไปติดไฟแดงบ่หรือจั่งใด หรือไป
น่าจะเป็นไฟแดงหรือสี่แยกหรืออิหยังสักอย่าง
เป็นสี่แยกแต่ว่าบ่เห็นไฟแดง
จ้ะ ในความฝันก็มันก็เลือนลางเนาะ เราก็จำบ่ได้
อืมจำได้คลับคล้ายคลับคลา
จ้ะ แต่ว่าผู้เฒ่านั้นชัดแจ๋ว
ค่ะ
ย่างมาถือดอกไม้สีขาวแล้วก็ยืนยิ้มให้เรา
โอ
เหมือนรู้ว่าเรากำลังทำผิด
้
แล้วเขาก็ยิ้มเยาะเย้ยเราอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ไม่สนใจ
จั่งใดบัด ค่ะ พี่หวันก็บ่ได้สนใจ
เราก็ขับรถหนีต่อใช่
อืม
ก็ได้รถคันนั้นมา มอไซค์คันนั้นน่ะสีดำ
โอ้ มอเตอร์ไซค์คันนั้นสีดำ
แต่เมื่อ
เห็นผู้เฒ่ายืนอยู่หม้องสี่แยกถือดอกไม้สีขาว
ก่อนจะตื่นจ้ะ มอ
ได้เอาให้พี่หวันบ่ดอกไม้
ไม่ได้เอาให้
แต่ว่าเพิ่นถืออยู่ซื่อๆ
แม่น ถืออยู่มือ
ใส่ชุดสีขาวแล้วก็ยืนยิ้มแบบว่าเยาะเย้ยบ่หรือจั่งใดประมาณจั่งใด
ยืนยิ้มแบบเหมือนมีเลศนัยน่ะยืนยิ้มแบบสุขุมสุขุม
โอ้สายตาแบบอืม
สุขุม แล้วก็ยิ้ม
แบบว่ารู้นะว่าเฮ็ดอิหยังอยู่ประมาณ
เจ้านั่นทำความผิดนะ อิหยังจั่งซี้
โอ้ แต่ว่ารถคันนั้นพี่หวันก็ลักได้สำเร็จ
ลักได้
ขี่มาจอดฮอดเรือนบ่บัดนี้
จักขี่จอดฮอดไสแต่ว่า
รู้ว่ารู้ว่าลักมาได้อยู่
ลักมาได้ก็ตื่น แม่น
โอ้ย ค่ะท่านผู้ชม พี่หวันในความฝันนั้นลักรถสำเร็จค่ะท่านผู้ชม จักสิว่าจั่งใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ เว้านำความฝันค่ะ ก็แอดก็บ่อยากพลาดสักคลิปเนาะค่ะเนาะ บ่อยากจะพลาดสักตอนล่ะค่ะ เพื่อที่สิให้มันแปลเป็นตัวเลขที่ถูกเนาะท่านผู้ชม เพิ่นก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะพี่หวันเนาะ
จ้ะ ก็มี
แอดก็เลยมาตามทุกวินาทีนั่นล่ะค่ะ บาดนี้พอหลังจากตื่นแล้วก็บ่ฝันหยังเลยบ่พี่หวัน
บ่จ้ะ ตื่นขึ้นมาก็คือเช้าเลย
โอ้ เช้าเลย ฝันมื้อคืน ช่วงประมาณจักทุ่ม
โอ้ กว่าจะนอนก็ดึกอยู่นะคะห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยก็คือยังไม่หลับเลย
อืม โอ้ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนี่ยังบ่หลับเลย ก็แสดงว่าเป็นเช้ามื้อใหม่
แม่น จ้ะ
ของวันที่สามสิบเอ็ด ก็คือมื้อนี้
จ้ะ
มื้อนี้ก็เป็นวันศีล เอา
อืม
คันซ้ำซ้ำว่าฝันช่วงประมาณตีสองตีสามนี่มันก็นับเป็นมื้อใหม่เนาะพี่วันเนาะ
นับเป็นวันใหม่แล้วก็ส่ำว่าวันพระ
ก็แสดงว่าวันศีลเนาะวันพระเนาะพี่วันเนาะ
จ้ะ
บาดนี้มาพูดถึงเรื่องตัวเลขนี่พี่ดาวันสิแปลตัวเลขเป็นตัวใดให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
เอ่อ ตัวเลขก็ตีเด็กน้อยเนาะสามคนก็คือสาม ตายก็คือศูนย์
อื
แต่ว่าตอนจบเรามาเห็นผู้เฒ่า
ม
ผู้เฒ่านี่เป็นเก้า ก็เป็นเก้าสามศูนย์หรือจะ ถ้านับเป็นเด็กน้อยก็หนึ่ง เลขเด็กน้อยนี่หนึ่ง
ค่ะ
อ่า เด็กน้อยสามคนก็หนึ่งสาม
ค่ะ
แล้วก็ตายศูนย์เป็นหนึ่งสามศูนย์ก็ได้ หรือเก้าสามศูนย์ก็ได้
อืม หรือเก้าสามศูนย์ก็ได้แต่ว่าอย่าลืมพี่วันเพราะว่าตอนที่พี่วันไปลักรถนั่นขี่รถมานำกันสี่คนเด้
เออ
ตกลงไปสามคนตายสามคนอาจจะเอาเป็นสี่สามศูนย์ก็ได้เด้พี่วัน
อ่า สี่สามศูนย์ก็ได้เนาะ
สี่สามศูนย์ก็ได้
ก็แล้วแต่ เอฟ ซีเพิ่นสิไป
ก็แล้วแต่เอฟ ซี เพิ่นมักเนาะพี่วันเนาะ
เพิ่นมักมักตัวใดก็คือไปตัดเล่นเอานะ
เพราะว่า เว้านำการตีความฝันบางครั้งเฮาก็อาจจะตีบ่แตกปานใดจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาแบ่งปันเนาะพี่วันเนาะแต่ว่าสำหรับตัวเลขที่พี่วันตีนี่
จ้ะ ก็อยู่นำดวงนำเนาะดวงเราอีก
ค่ะ สำหรับตัวเลขที่พี่วันตีให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนี่เป็นตัวใดพี่วัน
ก็คือมักมักเลยก็คือเก้าสามศูนย์จ้ะเก้าสาม
เก้าสามศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ค่ะท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะพี่วันนี่เมื่อคืนนั่นอยากได้รถแห้งอยากได้บาดนี้อยากได้ก็เลยลักเอาเลย
ลักเลยเห็นแบบ
ลักเอาแบบ
อ้าว บ่มีคนตั่วนี่รถคันนี้แบบ
อื ม
เออ ขับได้มีกุญแจ
อืม
ติดเครื่องสตาร์ตมาเลยเด็กน้อยก็แล่นนำว่าซั้น
กุญแจก็เสียบอยู่ในหันเลย
เอิ้นขึ้นรถ
จักเป็นลูกไผก็บ่ฮู้ล่ะ
ลูกไผบ่รู้จักเด็กน้อยทางใด
แต่ว่า แต่ว่าพี่วันก็ได้เอิ้นเด็กน้อยขึ้นรถอยู่แม่นบ่
แม่น
มามาขึ้นรถจั่งซี้บ่
มันก็เล่นอยู่หั้นล่ะ มันก็ขึ้นรถมานำแบบ
โอ
ขึ้นก็ขึ้นตั่วหั้นนะ
้
คนฟ้าวเนาะ ฟ้าวสิลักร่ถ
บ บ่แม่นลูกแม่นหลานเจ้าของ
บ่แม่นจ้ะ เด็กน้อย
ฮ้วย จักเป็นผู้ใดล่ะลูกเต้าเหล่าไผเราก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าในตอนนั้นเราสวมสวมคาบโจรอยู่อยากได้แรง
<laughs> อยากได้แรง <laughs>
<laughs> อุ้ยค่ะท่านผู้ชมลักรถก็ลักสำเร็จพอดีพี่วันก็ท่านท่านผู้ชมทางบ้านอยากตีอยากแปลความฝันของพี่วันหรือว่ามีความคิดเห็นแปลกแตกต่างจากพี่วันก็แบ่งปันเด้อ เอฟ ซี เพื่อว่าเราอาจจะมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ดาวันหลายๆค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับพี่ดาวันฝันแม่นในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพี่ดาวันฝันแม่นเนาะค่ะเนาะฝันว่าไปลักรถมอเตอร์ไซค์ค่ะท่านผู้ชมก็มีเด็กน้อยเต้นขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มานำสามคนค่ะตัวเลขที่พี่วันเพิ่นตีให้ก็คือหนึ่งสามศูนย์ เก้าสามศูนย์เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนค่ะส สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ฝันว่าเด็กน้อยเต้นขึ้นรถมานำเด็กน้อยสามคนค่ะ แต่ว่าเด็กน้อยสามคนน่ะก็ตกรถค่ะ ตายทั้งสามคนเลยค่ะท่านผู้ชมก็เลยตีเป็นตัวเลขให้หนึ่งสามศูนย์แล้วก็เก้าสามศูนย์เนาะค่ะเนาะคันท่านผู้ชมทางบ้านมีความคิดเห็นแปลกแตกต่างว่าตัวเลขแนวนี้ตีบ่แม่นบ่ถือกะคอมเมนต์มาแบ่งปันใต้คลิปเด้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ